เพื่อนๆคนไหนเจอปัญหาระบบสัมผัสหน้าจอไม่ค่อยเสถียรไม่ค่อยลื่นไหลบ้างไหมครับ กดแล้วมันสะดุดนะครับไม่ค่อยจะลื่นไหล เดี๋ยวเราไปตั้งค่าเพื่อจะช่วยให้ระบบสัมผัสหน้าจอมันลื่นไหลขึ้นนะครับ พร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยครับ อันดับแรกทุกคนมาที่หน้าจอมือถือแล้วกดเข้าไปที่การตั้งค่าครับ เมื่อกดเข้ามาเสร็จให้เราเลื่อนหาคำว่า การช่วยการเข้าถึง เมื่อเจอแล้วกดเข้าไปเลยครับ เมื่อกดเข้ามาหน้านี้เสร็จ ให้ทุกคนเลื่อนหาคำว่าสัมผัสเห็นไหม เมื่อเจอแล้วกดเข้าไปครับเมื่อกดเข้ามาหน้านี้เสร็จ ให้ทุกคนเลื่อนหาคำว่าการช่วยปรับการสัมผัสเห็นไหม ถ้าเห็นแล้วเรากดเข้าไปหนึ่งทีครับ แล้วก็ให้ทุกคนสังเกต คำด้านบนนะครับ การช่วยปรับการสัมผัสเห็นไหมถ้าใครปิดอยู่ให้มาเปิดแบบนี้นะครับ เปิดเป็นปุ่มสีเขียวแบบนี้ ปุ่มนี้เขาจะช่วยให้การสัมผัสมันลื่นไหลขึ้นนะครับ ถ้าใครเจอปัญหาสัมผัสหน้าจอแล้วมันไม่ค่อยติด มันไม่ค่อยลื่นไหลก็ให้มาเปิดปุ่มนี้นะครับ เรียบร้อยก็จะแก้ปัญหา สัมผัสหน้าจอไม่ค่อยลื่นไหลนะครับ ก็เป็นความรู้เล็กน้อยๆนำมาฝากเพื่อนๆนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย คลิปหน้าจะมีความรู้อะไรมาฝากอีกก็ติดตามกันต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย